พระตำหนักรุ่นที่หนึ่งครับ รุ่นที่สอง พระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล
ฟัง
Take your mark.
ไปเคนเร็วเลย ไปเลยเร็วเร็ว สุดสุดเร็วเคนตีเร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว ตีเร็วเร็วเคน เร็วเปารออยู่
เชียร์กันเต็มที่เลยครับผม
คินเร็ว เร็วคิน เร็วคิน เร็ว เร็วเป้ามาเร็ว ไปเร็วเป้ามา เป้าเร็ว เป้า
ทีมพระตำหนัก
เป้าสู้สู้
ทีมเซเลบริตี้ระยองและเด่นล่า
เร็วเป้าแซงแล้วเป้าเร็วเร็วเป้า
มาแล้วครับผมมาแล้ว
เป้าแซงมาแล้ว
กรรมการก็เผลอใจนะครับเผลอใจฝักมือเรียกกันเลย
เป้าเร็วเป้า
ด้วยความสนุกคึกคักนะครับกรรมการเรียกใหญ่เลยครับเรียกเข้ามาจะจับเวลา
เป้าเร็วเร็วเป้า
หมวกเขียวของเราทีมอะไรครับมองหน้ากันใหญ่เซเลบริตี้ระยองใช่ไหมครับผมขอเสียงระยองหน่อยครับ